สวยจริง สวยจัด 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 โอ้โห รถอะไรเนี่ย สวยจริง สวยที่สุด มาดูข้างหลัง โอ้ย อะไรเนี่ย ว้าว โอ้ย นี่แหละ Rocco ในตำนาน ดูสะก่อน ว้าว อะไรเนี่ย กล้องก็มี นี่มีกล้องด้วยนะตรงนี้ นี่ ปลอดภัยนะ จะบอกให้ นี่ดูสะก่อน สวยจัด สวยจัด ว้าว สวยจริง ใหญ่มาก รถอะไรเนี่ย สวยจริง สวยจัด ดูเลนไฟ ดูเลนไฟ โอ้โห มหาศาล นี่นะครับ